Lottobanban สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีสถิติหวยฮานอยนะคะ วันที่31 มีนาคมมาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูวันที่ 30 เด้อทุกคนนะคะ 30 เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คือหวยลาวเนี่ยเราต้นบ้านนะจะลงคลิปแล้วคราวนี้ Wi-Fi มัน ช่วงนี้ไวรัสแล้วแบบฝนตกมัน Wi-Fi มันไม่ดีเลยค่ะ พยายามจะอัพแล้วมันก็ ผิดพลาดก็เลยลงให้ที่ห้องชุมชนนะคะที่ใน YouTube นะคะ ก็ปังๆกันแต่จะมีให้ดูว่าลงอะไรไปนะคะ เอาล่ะนะคะ แต่ว่าแนวทางของเราเมื่อวานนี้ต้นบ้านก็เขียนว่าฮานอย VIP แล้วก็บวกลาวด้วยนะคะ ก็มาดูกันนะ วันนี้ผลงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ผลงานหวยลาวนะคะ7683นะ4ตัวนะคะ แล้วต้นบ้านให้ นี่เลย76นะคะ เข้า76นะคะทุกคนโอเค เน้นๆทุกคนเน้นๆนะคะ เน้น76นะคะ ส่วน VIP ก็ไม่ใช่นอยปกติทุกคน <laughs> นอยปกติของเราได้56 59นะทุกคนนะก็นะกลับหัวเอานะคะถือว่าเข้าแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ตีต่าง <laughs> นะคะ23 VIP นะคะ VIP เข้าไหมเข้านะคะ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นแต่ว่าในสูตรก็เข้านะคะ มีกี่ตัวทุกคนเมื่อวานนี้มีน้อยนะ2 4 6 9 11นะคะ มี11ชุดนะคะ ก็น้อยปกติโอเค VIP ผ่านนะคะลาวผ่านนะผ่าน3ประเทศเลยนะคะ เมื่อวานนี้ประเทศเดียวกันแต่คนละห้องก็เรียก2ประเทศไปเลยนะทุกคนนะคะ แล้วต้นมาแบบว่าเด่น56เข้าไหมนะคะ56เข้าทุกประเทศเหมือนกันทุกคน56นะคะ เด่น56สำหรับสายรูดวิ่งนะคะ56เข้าไหมเข้านะคะ ได้76นะคะ แล้วนอยเข้าไหมเข้านะคะ เข้านะ5นะคะ ส่วน VIP เข้าไหมเข้านะคะ เด่น56นะคะ56ผ่านทั้ง3ที่เลยนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่เอาไปปรับใช้นะทุกคนนะ แล้วต้นบ้านก็ดีใจมากๆนะทางเข้านะคะ ทางเราเข้านะคะ มาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ สำหรับหวยลาวอีกชุดหนึ่งที่เราต้นบ้านลงใน YouTube โดยโพสต์เอาอะนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน เราจะได้83นะคะ แล้วก็เจาะตรงนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ได้ชุดนะคะนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะคะ ก็ดีใจนะคะ ทางเราเข้าก็ดีใจมากแล้วนะคะ มาดูกันต่อนะทุกคนวันที่31นะคะ แล้วต้นบ้านมีอะไรมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอซูมนิดนึงไม่รู้ว่าฮานอยของเราจะหยุดไหมนะทุกคนได้ยินข่าวแว่วๆแต่ว่าเดี๋ยวจะ confirm อีกทีนึงนะคะ ถ้าเขาหยุดก็เราจะบ้านก็จะลงคลิปเป็น แนวทาง3รัฐแล้วก็ดาวโจนส์อย่างนี้แทนนะคะเราก็มีอะไรอัปเดตให้ตลอดนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เอาล่ะนะคะ ก็มาดูตารางกันวันนี้ทุกคนตารางวันนี้นะคะ ไปไวๆนะคะ ก็จะได้เป็น74 32นะคะ56นะทุกคนนะคะ74 32 56นะคะ โอเคนะคะมาเจาะกันค่ะทุกคนนะคะเจาะนะคะก็จะได้เป็น32นะคะตัวเดิมมาอีกแล้วทุกคน32 34 36นะคะ72 74 76นะคะ52 54 56นะคะทุกคนตัวเดิมมาอีกแล้วนะคะ เอาล่ะนะคะสำหรับตัวกันนะคะตัวกัน เนี่ยเราต้นบ้านขอกันเป็นหลัก6หลัก9ให้ได้ไหมทุกคน59มันมาอีกแล้วอะ เอาไงกับมันดีอะ ทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่แน่ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้นบ้านขอกันเป็น39นะคะ79 59กันหลัก9แล้วกันนะทุกคนนะคะ ขอกันหลัก9นะคะ มาดูตัวเด่นกันทุกคนมาดูตัวเด่น มาดูตัวเด่นกันวันนี้นะคะเอาปากกา มาดูตัวเด่นกันนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะแล้วต้นไม้คิดว่าน่าจะเด่น4 7นะคะ เด่น4 7วันนี้ เรามาดูกันว่าหลัก4กับหลัก7มีตัวไหนบ้างนะคะหลัก4กับหลัก7ก็จะมี3 4นะคะ7 4 5 4 7 2 7 6นะคะ ก็จะเป็นตามนี้ทุกคนนะคะ72 76จริงๆ48 78มันก็น่าตามนะทุกคนแต่ว่า มันไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะคะ Lotto BanBanก็จะไม่เอามาละกันเราก็ว่ากันไปตามสูตรทุกคนนะคะถูกไม่ถูกเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ทุกคนยังไงก็แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็ขอให้ทุกคนพิจารณาดีๆนะคะก็ ไม่ต้องเชื่อเราต้นบ้านมากให้ทุกคนเขียนในสมุดว่าเราต้นบ้านให้ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ไปเก็งดูนะคะเผื่อมีตัวชอบตามอะไรอย่างนี้เนาะตัวชอบแบบที่เราต้นบ้านให้นะคะเอาไปปรับใช้อย่างนั้นนะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราต้นบ้านขอขีดสีให้นิดนึงนะคะ จะได้ดูชัดเจนมากขึ้นนะคะ74นะคะ74ได้เป็น34 72 74 76 54 79นะคะ ก็มาดูกันว่าฮานอยแล้วก็ฮานอย VIP พวกนี้ของเรามันจะมาไม่มานะคะเรามาลุ้นกันต่อพรุ่งนี้ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีดูแลตัวเองดีๆนะคะก่อนออกจากบ้านก็ล้างมือมีแอลกอฮอล์เป็นของตัวเองนะทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ